ณ เมืองเมืองหนึ่ง ที่มีชื่อว่าเมืองกัมปนาท ซึ่งเจ้าเมืองมีลูกชายกับลูกสาว รวมทั้งหมดสามคน ลูกชายคนโตของเจ้าเมือง มีชื่อว่าเจ้าชายวิกรม ส่วนคนที่สอง ชื่อว่าเจ้าชายวิหน และลูกสาวคนสุดท้อง ชื่อว่าเจ้าหญิงวิสินี ลูกๆทั้งสามคนของท่านเจ้าเมือง ต่างก็รักใคร่กลมเกลียวกันดี และต่างก็ปกป้องกันและกันตลอดมา จนกระทั่งทั้งหมดเติบใหญ่ และออกไปร่ำเรียนในที่ต่างๆโดยเจ้าชายวิกรมนั้น ได้ออกเดินทางไปยังเมืองไกล เพื่อไปร่ำเรียนกับพระดาบสตนหนึ่ง เพราะเจ้าเมืองกัมปนาท ได้ข่าวว่าพระดาบสตนนี้ มีความเก่งกาจในวิชาที่หลากหลาย จึงคิดที่จะให้เจ้าชายวิกรมได้เรียนรู้ เพื่อที่จะได้เป็นเจ้าเมืองที่มีความแข็งแกร่งในวันข้างหน้า แต่ทุกอย่างนั้นกลับผิดพลาดไปหมด เพราะพระดาบสตนนั้นได้เปลี่ยนแปลงไป จากที่เมื่อก่อน เคยเป็นพระดาบสที่อยู่ในศีลในธรรม แต่พอเก่งกล้าในวิชาหลายๆด้าน ก็ทำให้บรรลุถึงวิชามนต์ดำ และนำวิชาเหล่านั้น มาสั่งสอนเจ้าชายวิกรมด้วย จนเจ้าชายกลายเป็นคนโหดร้าย และไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี พระดาบสได้ทำให้เจ้าชายวิกรม กลายเป็นครึ่งคนครึ่งปีศาจ และไม่รู้จักความเมตตาปราณี เพราะพระดาบสตนนั้น ต้องการจะครอบครองร่างของเจ้าชายวิกรม เพื่อที่จะสละร่างของตนเองที่แก่เฒ่าแล้ว และต้องการยึดร่างของเจ้าชายวิกรมเป็นของตนเอง จากนั้นก็จะกลับไปยังเมืองกัมปนาท เพื่อที่จะสืบต่อการปกครองเมืองต่อไป แต่เจ้าชายวิกรมก็ต่อสู้อย่างสุดชีวิต และด้วยเขานั้นยังเป็นหนุ่มกำยำ เลยทำให้ฆ่าพระดาบสตนนั้นตายไป จากนั้นเขาก็เดินทางกลับไปยังเมืองกัมปนาท และในระหว่างทาง เจ้าชายวิกรมได้ฆ่าทหาร ที่พูดจาแนะนำในเรื่องต่างๆ เพราะเขารู้สึกหงุดหงิด และไม่อยากให้ใครมาสั่งสอนบอกกล่าว จนกระทั่งกลับไปถึงเมือง ทั้งพ่อกับน้องชายและน้องสาว ก็เห็นถึงความผิดปกติของเจ้าชายวิกรม พ่อจ๋า ลูกรู้สึกว่าพี่วิกรมดูแปลกๆไปเพคะ ใช่ ข้าเองก็รู้สึกว่าพี่วิกรม มองน้องหญิงด้วยท่าทีแปลกๆ ตกลงพี่วิกรมเป็นอะไรไปหรือท่านพ่อ เจ้าเมืองกัมปนาทนั้นก็แปลกใจ ในท่าทีของลูกชายคนโตอยู่ไม่น้อย เพราะเขาเปลี่ยนไปในทุกๆอย่าง โดยไม่เคารพยำเกรงตนเลย อีกทั้งยังมองน้องสาวที่เป็นพี่น้องท้องเดียวกันด้วยแววตาประหลาด จากนั้นไม่นานเจ้าชายวิกรมก็ได้สั่งให้ผู้เป็นพ่อ ยกเมืองให้ตนเองปกครองต่อ และบังคับให้เจ้าหญิงวิสินีแต่งงานกับตนด้วย ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ ได้สร้างความตกใจให้กับทั้งสามคน เจ้าเมืองกัมปนาทนั้น คิดว่าลูกชายคงร่ำเรียนมากเกินไป และกลายเป็นบ้าไปแล้ว เขาเลยสั่งให้ทหาร นำตัวเจ้าชายวิกรมไปจองจำไว้ในคุกใต้ดิน แต่เหตุการณ์กลับพลิกผัน เพราะเจ้าชายวิกรมได้ใช้มนต์ดำจัดการกับเหล่าทหาร โดยสะกดจิตให้ทหารทั้งหมด เชื่อฟังตนเอง และจับตัวผู้เป็นพ่อไปขังไว้แทน ส่วนเจ้าชายวิหน เมื่อเห็นพ่อถูกจับไปขังไว้ที่คุกใต้ดิน เขาก็รับรู้ได้ ว่าเหตุการณ์ร้ายๆ คงจะต้องเกิดขึ้นกับตนเองและน้องสาว ในค่ำคืนหนึ่ง เขาจึงลอบเข้าไปหาพ่อที่คุกใต้ดิน โดยได้พาเจ้าหญิงวิสินีไปด้วย แต่เมื่อไปถึง เขาก็เห็นผู้เป็นพ่อถูกทรมาน จนบาดเจ็บสาหัสไปทั่วทั้งร่างกาย ท่านพ่อ ทำไมพี่วิกรมถึงทำกับท่านเช่นนี้ ไม่ วิหน นั่นไม่ใช่พี่ชายของเจ้า ถ้าถ้าเป็นเขาจริง เขาจะไม่ทำแบบนี้ แล้วข้าจะทำอย่างไรดีท่านพ่อ ได้โปรดแนะนำข้าด้วยเถิด เจ้าเมืองกัมปนาท ได้บอกให้เจ้าชายวิหน รีบพาเจ้าหญิงวิสินีหนีไป และกำชับว่าให้หนีไปในคืนนั้นทันที เพราะเขามั่นใจว่าในวันรุ่งขึ้น เจ้าชายวิกรมจะต้องมาจับตัวน้องสาว เพื่อให้เข้าพิธีอภิเษกอย่างแน่นอน เจ้าเมืองกัมปนาทได้บอกให้เจ้าชายวิหน พาน้องสาวหนีไปทางทิศเหนือที่ไกลออกไป เพราะที่นั่นมีฤาษีอยู่ท่านหนึ่ง ที่ตั้งมั่นอยู่ในคุณความดี และคงจะช่วยปกป้องเจ้าชายวิหนกับเจ้าหญิงวิสินีได้ เมื่อได้รับคำแนะนำจากผู้เป็นพ่อ เจ้าชายวิหนกับเจ้าหญิงวิสินี ก็รีบหนีออกจากเมืองกัมปนาทในคืนนั้นทันที โดยทั้งคู่ได้ควบม้าหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต และเดินทางรอนแรมอยู่นานนับเดือน กว่าจะไปถึงที่ป่าแห่งหนึ่งในทางทิศเหนือ ซึ่งที่นั่นเจ้าชายวิหลก็ได้พบกับฤาษีท่านหนึ่ง และฤาษีท่านนั้น ได้ต้อนรับเจ้าชายวิหลและเจ้าหญิงวิสินีเป็นอย่างดี จากนั้น ท่านฤาษีก็แนะนำให้ทั้งสองคน เข้าไปอาศัยอยู่ในป่าอีกทางด้านหนึ่งของอาสม และบอกว่าอย่าได้ออกมาจากป่านั้นเป็นอันขาด เมื่อเข้าไปในป่าตามที่ท่านฤาษีแนะนำ ทั้งสองคนก็เห็นกระท่อมหลังหนึ่ง ที่เหมือนเพิ่งจะถูกสร้างขึ้น โดยภายในกระท่อม ก็มีที่หุงหาอาหาร มีที่ทางให้พักผ่อนพร้อมสรรพ เจ้าชายวิหลรู้สึกแปลกใจมาก แต่เขาก็เลิกสนใจไป และบอกให้น้องสาวเข้าไปนอนพักผ่อน ส่วนเขานั้นจะออกเดินตรวจตราใกล้ๆกับบริเวณกระท่อม ในระหว่างที่เดินตรวจตราอยู่รอบๆกระท่อมนั้น เจ้าชายวิหลรู้สึกแปลกใจมาก เพราะพื้นดินที่เขาเดินเหยียบลงไปนั้น มันมีความชื้นเหมือนกับว่ามันชุ่มน้ำ และจากที่เขาลองสังเกตดู ก็เหมือนกับป่าในบริเวณนั้นทั้งหมด มีลักษณะคล้ายเป็นแอ่งน้ำ และถ้ามันทรุดลงไปอีกสักหน่อย ก็คงจะกลายเป็นบึงอะไรสักอย่างอย่างแน่นอน เจ้าชายวิหลรู้สึกแปลกใจ และเก็บความสงสัยนั้นไว้ พอตกกลางคืนเจ้าชายวิหลก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะเขาได้ยินเสียงเหมือนมีคนสู้รบกัน อยู่ตรงป่าด้านนอก ในใจของเขานั้น อยากจะออกไปดู ว่าเหตุการณ์สู้รบเป็นอย่างไรบ้าง แต่พอนึกถึงคำของท่านฤาษี เขาก็ได้แต่ภาวนา ขอให้เหตุการณ์สู้รบจบลงโดยเร็ว และไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ เพราะเขามั่นใจว่าเจ้าชายวิกรม คงตามมาถึงแล้ว และคงปะทะกันอยู่กับท่านฤาษี และทุกอย่างก็เป็นไปตามที่เจ้าชายวิหลคาดคิด เพราะในเช้าของวันรุ่งขึ้น ท่านฤาษีก็ได้เข้ามาหาเขา และบอกว่าเมื่อคืนนั้น เจ้าชายวิกรมได้ตามมาขอพบเจ้าหญิงวิสินี แต่ท่านไม่ยอมให้พบ เลยได้ต่อสู้กัน จนเจ้าชายวิกรมได้พ่ายแพ้กลับไป ท่านฤาษีบอกกับเจ้าชายวิหล ว่าอย่าเพิ่งดีใจไป ว่าท่านนั้นจะไม่เสียทีให้กับเจ้าชายวิกรม เพราะเจ้าชายวิกรมมีวิชามนต์ดำมากมาย ซึ่งอาจจะชนะท่านในวันหนึ่งก็เป็นได้ ท่านฤาษีได้พูดคุยกับเจ้าชายวิหลอยู่พักใหญ่ และก่อนจะกลับออกไป ท่านก็ได้กำชับ ว่าที่ทางในบริเวณนี้ เคยเป็นที่อยู่ของจระเข้เจ้าแห่งบึงที่นี่มาก่อน และตอนนี้ จระเข้ได้อยู่ในระหว่างการจำศีล ท่านฤาษีได้บอกให้เจ้าชายวิหลกับเจ้าหญิงวิสินี อยู่อาศัยกันอย่างสงบ และอย่าไปสร้างความรบกวนให้กับจระเข้ที่กำลังจำศีลอยู่ เพราะถ้าหากไปรบกวนผู้ที่เป็นบุรุษเพศ ก็จะต้องมีอันเป็นไป เจ้าชายวิหล ไม่อยากอยู่บนพื้นดินที่ด้านล่างนั้นเป็นบึงใหญ่เลย เพราะเขารู้สึกไม่สบายใจ แต่ท่านฤาษีก็ได้บอกว่าคงมีแต่ที่นี่เท่านั้น ที่จะรอดพ้นจากเงื้อมือของเจ้าชายวิกรมได้ เพราะอำนาจแห่งมนต์ดำจะพ่ายแพ้ต่อจระเข้ที่จำศีลอยู่ โปรดจำไว้ ว่าอย่ากระทำสิ่งใดให้เป็นการรบกวน โดยเฉพาะสิ่งที่เป็นของร้อน อย่างเช่นน้ำร้อน อย่าได้เทลงบนพื้นเป็นอันขาด เมื่อท่านฤาษีบอกกล่าวเสร็จ ก็ออกไปยังอาสมของท่าน ส่วนเจ้าชายวิหลและเจ้าหญิงวิสินี ก็อยู่ที่กระท่อมหลังนั้นอย่างเงียบสงบเรื่อยมา แต่แล้วในวันหนึ่ง ในขณะที่เจ้าหญิงวิสินีกำลังหุงหาอาหาร และในระหว่างที่กำลังหุงข้าวด้วยหม้อดินอยู่นั้น ตอนที่เธอยกหม้อข้าวลงมาจากเตา เพื่อจะรินน้ำข้าวเทใส่หม้อดินอีกใบ ที่วางอยู่บนพื้นกระท่อม เธอก็ได้เทพลาด โดยทำให้น้ำร้อนจากหม้อหุงข้าว ได้ไหลลงไปบนพื้นดินที่ใต้ถุนของกระท่อม ทันใดนั้น จู่ๆทั่วทั้งบริเวณ ก็มีเสียงอึกกระทึกครึกโครม ซึ่งคล้ายกับเสียงของจระเข้ กำลังฟาดหางด้วยความหงุดหงิด เจ้าชายวิหลที่กำลังตัดไม้ฟืน ก็รีบวิ่งกลับมาหาน้องสาวที่กระท่อม แต่พอวิ่งไปถึงและกำลังจะก้าวขาขึ้นไปบนกระท่อม จู่ๆร่างของเขาก็เริ่มแปลเปลี่ยนไป เจ้าชายวิหลเริ่มกลายเป็นจระเข้ไปทีละน้อย แต่เขายังพอมีสติ ที่จะส่งเสียงให้น้องสาวได้ยิน น้องหญิง รีบรีบหนีไป เร็วเข้า หนีไป ไป ไปไปหาท่านท่านฤาษี เร็วเข้า เจ้าหญิงวิสินีตกใจสุดขีดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พอตั้งสติได้ เธอก็รีบวิ่งออกไปอย่างไม่คิดชีวิต และพอเธอหันกลับมามอง ก็เห็นเจ้าชายวิหลกลายเป็นจระเข้ไปเสียแล้ว เจ้าหญิงรู้สึกเสียใจ ที่เธอเป็นต้นเหตุ ให้พี่ชายที่คอยปกป้องเธอมาตลอด ต้องกลายมาเป็นแบบนี้ เธอร้องไห้คร่ำครวญ และคิดว่าท่านฤาษี คงจะพอช่วยพี่ชายของเธอได้ เธอจึงรีบวิ่งไปที่อาสมของท่านฤาษี แต่พอไปถึง หญิงสาวก็ต้องตกใจอีกเพราะเห็นท่านฤาษีนอนนิ่งอยู่ หญิงสาวรู้สึกแปลกใจและรีบเดินเข้าไปใกล้ๆจากนั้นเธอก็นั่งคุกเข่าลงที่ตรงหน้าอาสม เจ้าหญิงวิสินีเห็นอาการของท่านฤาษีแล้ว ก็แปลกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่าน ท่านฤาษี ท่านเป็นอะไรไปหรือ ได้โปรดช่วยพี่ชายของข้าด้วยเถิด ท่านฤาษีได้รวบรวมกำลังที่เหลืออยู่ บอกกับเจ้าหญิงวิสินี ว่าเจ้าชายวิกรมได้มาหาท่านอีกเมื่อคืนนี้ และได้ต่อสู้กันอีกครั้ง ซึ่งการต่อสู้ในครั้งนี้ก็ได้รับบาดเจ็บ อาการสาหัสกันทั้งสองฝ่าย ท่านฤาษีบอกว่าตัวท่านเองนั้น หมดกำลังแล้ว และคงจะช่วยเหลือเจ้าชายวิหนไม่ได้ จากนั้น ท่านฤาษีก็ได้แนะนำเจ้าหญิงวิสินี ว่าให้เดินทางลงใต้ไปเรื่อยๆ เจ้าจงเดินทางไปทางใต้ แล้วเจ้าจะปลอดภัย รีบไปเถิด เจ้าหญิงวิสินีรู้สึกหวาดกลัวมาก เพราะเธอไม่เคยอยู่ตัวคนเดียวเลย ที่ผ่านมา เธอได้รับการเอาใจใส่ดูแลจากคนรอบข้างมาโดยตลอด แต่ตอนนี้เธอหมดสิ้นหนทางแล้ว หญิงสาวรู้สึกหมดหวังในชีวิต แต่พอคิดได้ ว่าถ้าเธอยังมีลมหายใจอยู่ บางทีในสักวันหนึ่งเธออาจจะกลับมาช่วยเหลือพี่ชายของเธอได้ หญิงสาวจึงเดินทางลงใต้ไปเรื่อยๆ ตามที่ท่านฤาษีแนะนำ เจ้าหญิงวิสินีเดินทางอยู่หลายวัน ก็ไม่พบเห็นใครหรือเมืองใดเลย จนกระทั่งเธอหมดแรงหมดกำลังที่จะเดินต่อไป และได้ล้มลงหมดสติอยู่ที่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง พอฟื้นขึ้นมาเธอก็ต้องตกใจ เพราะเธอนั้นได้นอนอยู่บนแท่นนอนที่สวยงาม และข้างๆเธอนั้น ก็มีชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่ง กำลังนั่งเฝ้าเธออยู่ ที่นี่ที่ไหน และและท่านเป็นใคร ข้าชื่อวิชิต เป็นเจ้าเมืองเมืองนี้ ข้าออกป่าล่าสัตว์และไปพบเจ้านอนสลบอยู่ เจ้าเป็นใครกันหรือ เมื่อได้พูดคุยกัน และท้าววิชิตได้รู้เรื่องราวของเจ้าหญิงวิสินี เขาก็รู้สึกสงสาร อีกทั้งยังถูกใจในรูปร่างหน้าตาของเจ้าหญิงวิสินีด้วย ท้าววิชิตเลยขอหญิงสาวแต่งงาน และให้สัญญาว่าจะดูแลหญิงสาว ไปจนกว่าจะตายจากกัน เจ้าหญิงวิสินีนั้นรู้สึกสับสนอยู่เหมือนกัน เพราะยังไม่แน่ใจนัก ว่าเธอจะอยู่ที่เมืองนี้ได้หรือเปล่า และท้าววิชิตจะรักเธอจริงหรือไม่ แต่เธอก็ไม่มีหนทางให้เลือกแล้ว เธอเลยตัดสินใจแต่งงาน และไม่นานหลังจากนั้น เธอก็ตั้งท้อง และคลอดลูกชายให้กับท้าววิชิต ชีวิตการแต่งงานของเจ้าหญิงวิสินีนั้นสุขสบายดี เพราะท้าววิชิตรักเธอมาก และเมื่อลูกชายเกิดมา ก็เป็นเด็กที่มีบุญญาธิการ มีวิชาติดตัวมาแต่กำเนิด เมื่อได้ร่ำเรียนฝึกฝนเพิ่มเติมอีกไม่กี่อย่าง ลูกชายของเจ้าหญิงวิสินีและท้าววิชิต ที่มีอายุได้เพียงสิบขวบ ก็เก่งกล้าสามารถในวิชาอาคมต่างๆ จนเจ้าหญิงวิสินีคิดว่าลูกชายของเธอนั้น เกิดมาเพื่อจะช่วยเหลือเธอและบ้านเมืองของเธอด้วย วิราช ได้โปรดไปช่วยท่านตาและท่านลุงทั้งสองของเจ้าด้วยเถิด จากนั้นวิราชในวัยสิบขวบ ก็ได้เดินทางไปกับโหราจารย์ของท้าววิชิต เพื่อไปช่วยเหลือเจ้าชายวิหนที่ได้กลายเป็นจระเข้ เมื่อไปถึง วิราชก็พบกับท่านฤาษีที่แก่ชรามากแล้ว และท่านฤาษีก็ได้พาเขาไปหาเจ้าชายวิหน เมื่อเด็กชายเห็นสภาพของผู้เป็นลุง เขาก็รู้สึกสงสารมาก และได้ร่ายเวทมนต์เพื่อกำจัดคำสาป ไม่นานนัก เจ้าชายวิหนก็กลับกลายเป็นมนุษย์ดังเดิม หลังจากที่ได้พูดคุยกัน และเจ้าชายวิหนได้รู้ว่าวิราชเป็นหลานชาย ซึ่งกำลังจะเดินทางไปยังเมืองกัมปนาทเพื่อช่วยเหลือท่านปู่กับลุงวิกรม เขาก็รีบนำทางไปทันที เมื่อไปถึงเมืองกัมปนาท วิราชก็ได้ต่อสู้กับเจ้าชายวิกรม และสามารถเอาชนะเจ้าชายวิกรมได้ จากนั้นเขาก็ล้างมนต์ดำออกไปจากตัววิกรมจนหมดสิ้น เมื่อเจ้าชายวิกรมรู้สึกตัว เขาก็เสียใจมาก ที่รู้ว่าเรื่องราวต่างๆนั้นเกิดขึ้นจากตนเอง พี่เสียใจจริงๆวิหน พี่เสียใจ แล้วท่านพ่อกับน้องหญิงล่ะ อยู่ที่ใด เมื่อได้รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว เจ้าชายวิกรมก็รีบลงไปช่วยพ่อที่ถูกเขาคุมขังไว้ในคุกใต้ดิน และเขายังโชคดีอยู่ ที่เจ้าเมืองกัมปนาทนั้น แม้จะอยู่ในวัยชราเต็มทีแล้ว และอยู่ในคุกมาตลอดสิบกว่าปี แต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ เจ้าชายวิกรมก้มลงกราบผู้เป็นพ่อ และร้องไห้เสียใจ ขอให้ผู้เป็นพ่อยกโทษให้ พ่อให้อภัยเจ้า เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้น เจ้ามิได้กระทำด้วยตัวเจ้าเอง เมื่อเหตุการณ์ร้ายๆผ่านไป เจ้าชายวิกรมก็ได้ออกบวชเพื่อหาความสงบสุขให้กับชีวิต ส่วนเจ้าชายวิหนก็ได้ขึ้นครองเมืองกัมปนาท และอยู่ดูแลผู้เป็นพ่อ ส่วนเจ้าหญิงวิสินีนั้นก็อยู่กับท้าววิชิตและลูกชาย ทั้งหมดจึงมีชีวิตที่สุขสงบเรื่อยมา